รื่องเทคโนโลยี วันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมนะฮะกรณีที่กสทช.นี่กำลังจะพิจารณา เรื่องนี้ต้องติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศและมันจะเปลี่ยนโฉมของ ระบบโทรคมนาคมในบ้านเราเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของผู้เล่นรายใหญ่
ค่ะ
ก็คือดีลทรูกับ DTAC ในขณะเดียวกันอีกเจ้าหนึ่งก็คือ AIS
อืม
เป็นแชมป์เก่าเป็นแชมเปี้ยน
ค่ะ
แต่ True กับ DTAC นี่เขาบอกว่าขอรวมตัวกัน เพื่อที่จะสู้กับเบอร์หนึ่งได้
ให้มันสูสี
นะแต่วันนี้ติดอยู่ที่กสทช.กสทช.เนี่ยจะนัดประชุมเรื่องนี้กันวันที่ 20 นะ
ค่ะ
ปรากฏว่าประเด็นล่าสุดก็คือ มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาโดยคุณไตรรัตน์เนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่า ไม่ทราบว่าองค์กรสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยไปเอาข้อมูลจากไหนไปโพสต์ว่ามันเป็นผลการศึกษาจากที่ปรึกษาต่างประเทศว่าถ้าเขารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเสียอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
นะ ทั้งที่กสท.ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้สภาองค์กรของผู้บริโภคฮะคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการคุณสุพิญญากลางนรงค์นะวันนี้นี่ได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือถึงประธานกสทช.เรียกร้องให้เปิดรายงานที่ปรึกษาต่างประเทศนะเพื่อพิสูจน์ความโปร่งใสไปเลยนะเนี่ยวันนี้ก็ไปยื่นหนังสือนะ แล้วก็มีพันตำรวจเอกประเวศนะที่มีการระบุถึงกรณีที่มีทนายความ นะไปยื่นหนังสือ เพื่อ กล่าวโทษเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง กับการไปเผยแพร่ข้อมูล โดยที่ เป็นข้อมูลที่กสทช.ยังไม่ได้มีการพิจารณานะที่ไปยื่นที่สน.ห้วยขวางเมื่อวานนะ วันนี้ก็มีการพูดเรื่องนี้ด้วย พันตำรวจเอกประเวศเนี่ยเป็นเลขานุการของทางประธานบอร์ดกสทช.
ค่ะ
บอกว่าไอ้ประเด็นที่มีคนไปยื่น ให้เอาผิดกับผู้เผยแพร่เนี่ยนะ อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะเขาไปแจ้งกับสน.สน.ก็คงทำตามกฎหมายต่อไปนะส่วนตัวของคุณสารีอ๋องสมหวังนะที่มีการไปเผยแพร่เนี่ย นักข่าวถามว่าเอกสารที่ไปเผยแพร่แบบนั้นมันสร้างความสับสนหรือเปล่า ข้อมูลที่ออกไปมันเป็นความเห็นแต่ละหน่วยงาน ไม่ใช่ความเห็นของกสทช.นะ ยืนยันว่ากสทช.ทำงานบนพื้นฐานของข้อมูลที่ครบถ้วน
ค่ะ
ไม่ใช่ข้อมูลจากด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนที่มันหลุดออกไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าหลุดจากกสทช.จริงหรือไม่ นะไอ้ประเด็นเรื่องเอกสารหลุด คุณสารีอ๋องสมหวังวันนี้พูดถึงเรื่องประเด็นเอกสารหลุดนี้ด้วย คุณสารีบอกว่าเอ้ยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ ที่เจ้าตัวเอาไปโพสต์ไง
ค่ะ
บอกว่าไอ้ที่โพสต์ข้อมูลอย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้ววันนี้ก็มายื่นให้มีการเปิดเผยข้อมูลเลยนะ
คือจริงๆมี2ประเด็นนะฮะเป็นเรื่องเอกสารหลุดซึ่งเอกสารหลุดก็คือเอกสารหลุดเนาะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ชัดเจนว่า วันนี้เนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคนำจริงๆนำโดยคุณสุปิญญานะฮะกับ พี่สราวุธปทุมราชซึ่งอยู่สมาคมสิทธิเสรีภาพเนี่ย ก็มายื่นให้กสทช.เนี่ยเปิดเผยรายงานทั้งหมดคือต้องบอกว่าขณะนี้กสทช.ยังไม่ได้เปิดเผยรายงาน ชิ้นใดเลยที่ควรจะเปิดเผยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายงานของอนุกรรมการ4คณะหรือ รายงานของที่ปรึกษาต่างประเทศนะฮะซึ่งเราก็คิดว่ามาตรา 59 วงเล็บ 5 ของพรบเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่ากสทช.เนี่ยต้องเปิดเผยรายงานเหล่านี้ต่อสาธารณะนะคะแล้วก็
นี่เป็นท่าทีของเจ้าตัวหลังจากที่ถูกไปร้องนะว่าเนี่ยไปโพสต์เอกสารข้อมูลบางส่วนได้ไง เอกสารจริงเอกสารเท็จ
อื
แล้วไปโพสต์ได้ไงกสทช.ยังไม่ได้พิจารณา
ม ค่ะ
แล้วไปโพสต์ในลักษณะสนับสนุนการเคลื่อนไหวของตัวเอง
อืม
ที่ไปเคลื่อนไหว โดยไปมีการพูดรณรงค์ด้วย ให้ลูกค้า True DTAC เนี่ยย้ายค่ายผู้ประท้วงอย่างเงี้ยร่วมกับอีกหลายเครือข่ายพูด
ค่ะ
แล้วเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยบางส่วนไปอ้างเพื่อสนับสนุน มันก็ไม่เป็นธรรมกับ True และ DTAC เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีกับประชาชนจริง เขาก็ย้ายค่ายกันได้อยู่แล้วผู้บริโภค
ใช่
รวมถึงแต่ถ้าเขาดีล่ะเขาก็ย้ายจาก AIS ไปฝั่งโน้น แล้วแบบนี้มันจะแฟร์หรือเปล่าถ้ามาตีปาหน้าใสแบบนี้ แล้วสำคัญคือข้อมูลเนี่ยกสทช.ยังไม่ได้พิจารณาเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ชี้แจง ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เรียกร้องให้เปิดเผยเลยสิใช่ไหมมันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะอันนี้คือท่าทีของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะทีนี้ประเด็นเพิ่มเติมก็คือว่า
อืม
มีรายละเอียดว่า เอ๊ะทำไมข้อมูลเนี่ยมันมาจากหลายส่วนจัง ไอ้ที่ปรึกษาต่างประเทศนี่มายังไงกสทช.นี่นะฮะ คือถ้าตรวจสอบไปดูรายละเอียดเนี่ยจะพบว่า ก่อนหน้านี้กสทช.เนี่ยได้มีการจ้าง ให้มีการศึกษาผลกระทบของดีลเนี้ย นะมีทั้งจ้างจุฬามีทั้งจ้างบริษัทที่ปรึกษาเอกชนในประเทศซึ่งเป็นบริษัทใหญ่โตเลยนะมืออาชีพเลย
ค่ะ อืม
จ้างมาแล้ว แต่สุดท้ายมีมติจ้างที่ปรึกษาต่างประเทศรายนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือ 27 เมษายน 65 ทำสัญญาเมื่อสิงหา 65 15 สิงหา รายงานระบุว่าวงเงิน 6 ล้านกว่าบาท นะอันนี้เป็นเพจข่าวของเมเนเจอร์ ได้ลงรายละเอียดว่าบริษัทที่ปรึกษาต่างประเทศเนี่ยมายังไง
อืม
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะบริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่โตน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วข้อมูลทำไมถึงมาตอนหลังเพื่อน นะอันนี้เป็นการเพิ่มเติมมาทีหลัง นะแต่เนื้อหาเป็นไปตามที่มีการกล่าวกันจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ
ค่ะ
รวมไปถึงที่เขาพูดว่ามีผลกระทบน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่ากสทช.ไม่สามารถออกมาตรการเฉพาะได้ไง ออกมาตรการเฉพาะได้เพื่อไม่เกิดผลแบบนั้น ก็ออกได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตให้เขาควบรวมกิจการเลย คนที่ผิวปากสบายใจก็ AIS ไง
ใช่
สถานะก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสำคัญคือ
ลอยลำเบอร์ 1ค่ะ
กฤษฎีกาก็บอกแล้วว่าใช้ประกาศปี 61 ประกาศปี 61 ก็บอกแล้วว่าให้ใช้การยื่นของเอกชนเนี่ยถือเป็นการขออนุญาต แล้วอำนาจหน้าที่คือพิจารณาหากเห็นว่ามีผลกระทบก็ออกมาตรการเฉพาะมา
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาตอย่างนี้รวมไปถึงที่ผ่านมามีอยู่9ดีลแบบนี้ ไม่เคยไม่อนุญาตเลยแล้วไม่เคยใช้เวลานานขนาดนี้เลย
ค่ะ
แล้วยิ่งยืดเวลานานไปคนที่เสียหายคือฝ่าย True กับ DTAC ที่ก็จะรวมตัวกันเพื่อมาสู้กับ AIS ถ้าสนับสนุนการแข่งขันต้องสนับสนุนให้เขาควบรวมแข่งสิ
ค่ะ
แล้วจะออกมาตรการอะไรก็ออกมา ซึ่งไม่ใช่การไปบอนไซนะ
ค่ะ
อันนี้มันถึงจะแข่งขันกันแล้วคนตัดสินคือผู้บริโภคทีนี้ มันถึงจะแฟร์
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้ความเห็นผมนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกสทช.วันที่ 20 ก็วันมะรืนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวก็ได้รู้นะฮะ